สายฝนจาก,ากฟ้ากฟ้าสู่ปวงประชาด้วยพระเมตตาพระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทยเมื่อปีพศ2498พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไป15จังหวัดของภาคอีสานทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรงขาดน้ำในการดำรงชีวิตและในการเกษตรด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่งจนมีพระราชดำรัสว่าเงยดูท้องฟ้ามีเมฆทำไมมีเมฆอย่างนี้ทำไมจะดึงเมฆนี่ลงมาให้ได้ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝนฝนทำได้มีหนังสือเคยอ่านหนังสือทำได้ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสารทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศจนทรงมั่นพระไทยนับเป็นจุดเริ่มต้นของฝนและเป็นจุดทิ่งสุดความปุกของชาวไร่ชาวนาอันเกิดจากน้ำพระราชาฤทยัยโครงการฝนหลวงใช้หลักการคือกาดแรงสภาพอากาศเรียนแบบธรรมชาติเพื่อให้เกิดฝนเป็นกรรมวิธีที่เหนียวนำน้ำจากฟ้าซึ่งต้องใช้เครื่องดินที่มีอัตราการบรรทุกมากๆบรรจุาสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้า เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตกอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆเรียกว่าการโจมตีแบบแซนวิชมี3ขั้นตอน 1. ก่อกวนคือทำให้เกิดเมฆจำนวนมากในขั้นตอนนี้ไปกระตุ้นให้มวลอากาศเกิดการลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบนเพื่อให้เกิดกระบวนการการชักนำไอน้ำหรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ 2. เลี้ยงให้อ้วนคือ เพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้นซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากในการปฏิบัติการผลหลวงเพราะจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับการลอยตัวของก้อนเมฆให้ยาวนานออกไป 3. โจมตีคือเมื่อเมฆลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมายเครื่องบินจะโรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรียเพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของสมเทียนนั้นนอกจากจะช่วยในเรื่องการเกษตรและอุป,ปโภคบริโภคแล้วยังช่วยในเรื่องเสริมสร้าง,ท,ท,าง,างาทั้งทางพมนาคมทางน้ำรวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วยโครงการตามพระราชะดำริฝนหลวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกและได้จดสิทธิบัตรในเวลาต่อมาด้วยความสำคัญและความต้องการให้มีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือทวีมากขึ้นฉะนั้น ปฏิบัติการฝนหลวงสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรได้กว้างขวางและได้ผลดียิ่งขึ้นรัฐบาลจึงได้ตราพระราชกฤษฎีกาก่อตั้งสํานักงานปฏิบัติการฝนหลวงเมื่อวันที่21กันยายนพศ2518เพื่อเป็นหน่วยงานรองรับโครงการพระราชดำริฝนหลวงต่อไปกระทั่งมีการปรับปรุงและพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบันฝนหลวงเสมือนพรจากฟ้า ที่ในหลวงราชกาลที่9พระราชทานผ่านเม็ดฝนอันฉ่ำเย็นเป็นการดับทุกข์คลายร้อนให้ประสบนิกรไทยนานหลายทศวรรษความฉ่ำเย็นจากฝนหลวงแผ่ปกั้วแผ่นดินนับเป็นแสงแห่งพระมาราบีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสาทการปฏิบัติที่5กอรอมน